ขีปนาวุธ HY-3 หรือที่รู้จักในชื่อ C-301 คือหนึ่งในโครงการขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ของไทยซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วสูง ที่ถูกพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพทางทะเลของกองทัพไทยให้เทียบเท่าระดับนานาชาติ หลังจากที่มีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก โครงการนี้ได้สร้างความฮือฮาในวงการอาวุธทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยอย่างแท้จริง HY-3 หรือ C-301 ถูกพัฒนามาจากพื้นฐานของขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นก่อนหน้าในตระกูล เอช วาย และ C Series ของจีนแต่ในเวอร์ชันที่ไทยนำมาใช้งานและปรับแต่งนั้น มีการอัปเกรดทั้งในด้านระบบนำวิถี ความเร็วการเจาะทะลุเป้าหมาย และระบบควบคุมสมัยใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรจากต่างประเทศ จุดประสงค์หลักคือเพื่อให้กองทัพไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทะเลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด ขีปนาวุธ HY-3 มีระยะยิงไกลสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเทอร์โบเจ็ต ซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วได้ถึงระดับ Mach 2.5 หมายความว่ามันเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วเสียงเกือบ สอง เท่าครึ่ง นั่นทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยากต่อการตรวจจับและสกัดโดยระบบป้องกันของศัตรู ระบบนำวิถีใช้การผสมผสานระหว่างเรดาร์อัตโนมัติและระบบนำทางด้วย จี พี เอส เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้าหาเป้าหมาย โดยเฉพาะเมื่อยิงจากระยะไกลกลางทะเล ในโครงการไทยปี สองพันยี่สิบหก HY-3 ได้รับการติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่ออกแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยประมวลผลการเล็งเป้าและปรับมุมการบินแบบเรียลไทม์ จุดเด่นคือสามารถหลีกเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในระหว่างการบินเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลง HY-3 ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากทั้งฐานปล่อยบนบก และจากเรือรบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ซึ่งในโครงการไทยนั้นกองทัพเรือได้เริ่มติดตั้งขีปนาวุธรุ่นนี้บนเรือหลวงบางลำในฝั่งอ่าวไทย รวมถึงมีการทดสอบปล่อยจากชายฝั่งจังหวัดชลบุรีและระยอง เพื่อจำลองสถานการณ์ป้องกันการรุกรานจากทะเล โดยผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำสูงกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหัวรบของ HY-3 เป็นแบบระเบิดแรงสูง High Explosive Warhead น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือขนาดใหญ่ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือพิฆาตได้ภายในหนึ่งลูก และด้วยพลังการเจาะเกราะที่ได้รับการปรับปรุง ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำลายเรือเหล็กหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ HY-3 ไทย สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรุ่นดั้งเดิมของจีนคือการเสริมระบบป้องกันการแทรกแซงสัญญาณ Anti-Jamming System และการติดตั้งระบบตรวจจับเรดาร์แบบสเปกตรัมกว้าง ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Target Lock ที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทางได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งฐานควบคุมหลัก ในปี สองพันยี่สิบหก กระทรวงกลาโหมไทยได้ประกาศว่าขีปนาวุธ HY-3 จะเป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์หลักของไทย เพื่อเสริมแสนยานุภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีเป้าหมายที่จะให้ไทยสามารถผลิตและดูแลระบบขีปนาวุธนี้ได้เองภายในประเทศ ภายใต้แผน Thai Defense สองพันสามสิบ ซึ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่พึ่งพาตนเองได้ การเปิดตัว HY-3 ในไทยยังสร้างแรงกระเพื่อมให้ประเทศเพื่อนบ้านจับตามอง เพราะถือว่าไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วสูงอย่างเต็มตัว โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับระบบอาวุธในภูมิภาค เช่นเวียดนามที่ใช้ เค เอช สามสิบห้า หรืออินโดนีเซียที่ใช้ Exocet HY-3 ไทยถือว่ามีศักยภาพสูงกว่าในหลายด้าน ทั้งด้านความเร็วและความแม่นยำในการเข้าทำลาย นอกจากนี้ในการทดสอบปี สองพันยี่สิบหก ยังมีการโชว์ศักยภาพของ HY-3 ด้วยการยิงพร้อมกันหลายลูกจากฐานปล่อยเดียว ซึ่งระบบ เอ ไอ ควบคุมสามารถจัดการวิถีของแต่ละลูกให้เข้าจู่โจมเป้าหมายต่างจุดกันได้โดยอัตโนมัติ เพิ่มโอกาสในการทำลายศัตรูได้ถึง สาม เท่าจากระบบเดิมการสาธิตดังกล่าวทำให้ผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศประทับใจ และเชื่อว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีปนาวุธพิสัยกลางที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ขีปนาวุธ HY-3 ไทยยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันทางทะเลแบบบูรณาการ ที่เชื่อมต่อกับเรดาร์ตรวจจับจากชายฝั่งและดาวเทียมสอดแนม ซึ่งสามารถวิเคราะห์ตำแหน่งของเรือศัตรูได้แบบเรียลไทม์ ข้อมูลจะถูกส่งต่อโดยตรงไปยังศูนย์ควบคุมการยิง เพื่อให้การปล่อยขีปนาวุธเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด ด้วยเทคโนโลยีระดับนี้ HY-3 จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่กำลังก้าวขึ้นมาอย่างมั่นคง ทั้งในด้านนวัตกรรมวิศวกรรมและความสามารถในการพึ่งพาตนเองของประเทศ และเมื่อมองไปข้างหน้าโครงการนี้ยังเปิดทางให้ไทยสามารถพัฒนาเวอร์ชันต่อยอด เช่น HY สาม เอ็ม ที่มีระบบนำวิถีเลเซอร์ และ HY สาม เอ ที่สามารถใช้หัวรบหลายประเภทได้ ทั้งแบบแรงระเบิดสูงและแบบเจาะเกราะพิเศษ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ในทุกมิติ ในท้ายที่สุด HY สาม ไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธหนึ่งลูก แต่คือ ประกาศศักดา ของชาติไทยที่พร้อมจะปกป้องน่านน้ำของตนเองอย่างมั่นคง ด้วยเทคโนโลยีที่เทียบเท่ามหาอำนาจโลก มันคือก้าวสำคัญที่พิสูจน์ว่าไทยสามารถสร้างและพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธได้ด้วยตนเอง และนี่คืออนาคตของกองทัพไทยที่หลายคนรอคอยมานาน